สวัสดีครับวันนี้เรา เราจะทำอะไรนะ แซลมอนดองครับ แซลมอนดองเกาหลีนะครับ เราซื้อแซลมอนสำเร็จมาจากแมคโครแล้วเนาะ ซื้อแซลมอนสำเร็จมาแล้วก็มาหั่น มาหั่นตาม ความพอใจของเรานะครับเรามาหั่นเองเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ แล้วก็จะมีอันนี้นิดนึงแต่ว่าไว้กินกับท้องเพราะว่าเราไม่เอาท้องมันใส่เนาะ ท้องแซลมอนก็นี่นะครับ แล้วทีนี้ก็ ก็จะมี ส่วนผสมที่เราใช้นะครับก็จะเป็นโชยุญี่ปุ่น ทาคุมิ ยี่ห้อทาคุมิครับ ซูซูกิก็ไม่มี <laughs> คาวาซากิก็มา ครับแล้วก็ตอนนี้ ตอนนี้เราทำน้ำเขาเรียกว่าน้ำอะไรน้ำดองเหรอ เราทำน้ำดองเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวพาไปเดินไปดู นี่ครับ นี่คือหน้าตาของน้ำดองที่ ก็คือมีอะไรบ้างครับในนี้ คุณสิริจัญญา
มีโชยุแล้วก็น้ำเปล่าอย่าง
มีโชยุ น้ำเปล่า
เท่ากันแล้วก็
อย่างละเท่ากันนะครับ
ก็น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าวนี้ใส่เท่าไหร่ครับ
หนูใส่ไปก้อนครึ่ง
ใส่ไปก้อนครึ่งนะครับน้ำตาลมะพร้าว ก้อนเท่าไหร่ครับ
ก็
ก้อน ถ้าก้อนหนึ่งประมาณช้อนโต๊ะ
ใหญ่กว่านั้นนี่ไงเอาให้ดูดิ
ใส่ไปก้อนครึ่งอ่ะไหนอ่ะ
นั่นแหละ
นี่ครับ ไหนครับ
นี่ นี
ขอดูครับ
่
เอาน้ำตาลมาให้ผู้ชมดูด้วยครับ
นี่ค่ะ
อ๋อนี่นี่นี่ครับ
เป็นแบบก้อนๆ
เป็นแบบก้อนนะครับใส่ไปก้อนครึ่งนะ อ๋อน้ำตาลมะพร้าวของคุณจา โฆษณาให้เลย แล้วตอนนี้เราก็กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้กำลัง
อันนี้หลังโรงแรมเรามีน้ำด้วยนะครับน้ำไหลโอ้โหน้ำกำลังท่วมครับ กำลังไหลผ่านเต็มนะครับ เราจะไม่แผนกล้องลงไปข้างล่างนะครับ <laughs> ไม่ได้ครับ ตรงนี้ต้นมะพร้าวลงไม่ได้เลย
อันนี้ก็ไม่น่าแพง
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้ซอยพริกกับกระเทียมเอาไปโรยหน้า
เอาไปโรยหน้า
เอ่อน้ำดอง แต่ถ้าจะมีงาด้วยก็จะสวยมาก
เออแล้วทำไมเราไม่เสียงานล่ะครับ
เราลืม เราลืม
ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ ใกล้เสร็จแล้วครับนี่
นี่
เอาไปโรยหน้า อันนี้ ตอนนี้น้ำทุกคนเห็นน้ำไหมน้ำไหลแรงมากเลยนะเห็นไหม น้ำไหลมาข้างหลังโรงแรมคือน้ำมันมันท่วมออกมาจากแม่น้ำเชีย แล้วก็ตรงนี้มีมะพร้าวน้ำหอมด้วยครับ มีมะพร้าวน้ำหอมด้วย ครับเดี๋ยวรอก่อน ได้ยัง แสบมือมากเลยนะ โอ้แม่บอกว่าแม่บอกว่ามีต้นมะละกอด้วยทุกคนดู
ไหนอ่ะ
ดูครับแต่ว่าไม่รู้จะรอดไหมนะเห็นไหมเห็นไหม
โอ้
นี่ครับเป็นลูกแล้วครับ เห็นไหมทุกคนนี่เห็นไหม นี่นี่นี่เป็นลูกแล้วแต่ว่าจะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่าน้ำขึ้นมา ขึ้นมาแบบ นี่ครับเห็นไหมครับใกล้จะท่วมนะครับ โอเคมา ตอนนี้เรากำลังจะเทส่วนผสมนะครับ ไปดูกันครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวหยิบนี่ขึ้น
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาเอาให้มันแบบแผ่ๆก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเอา
อ่ะ อ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ยังไงครับ นั่งลง อ่า
อันนี้เราหั่นเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็จะมาใส่น้ำดองที่เราดองไปเมื่อกี้ให้มันแบบท่วมๆนี่ค่ะ
ครับผม ใส่เลยครับ ใส่น้ำดองเข้าไปแล้วนะครับนี่ ส่วนผสมอย่างที่บอกไปเลยครับน้ำกับโชยุอย่างละเท่าๆกันเนาะ
นี่ ให้มันท่วมๆใช่แล้วก็น้ำตาลด้วย
แล้วก็น้ำตาล
แล้วก็โรย
โรยด้วย
กระเทียมนะคะ
กระเทียมครับ เป็นกระเทียมซอยครับผม
กระเทียม
โรยด้วยกระเทียมซอย แล้วก็พริกซอยนะครับนี่ครับ เดี๋ยววันหลังเราเอานี่เนาะเอาไข่เค็มใส่ด้วย
ได้
แล้วก็กุ้ง
เออกุ้งกุ้ง
นี่ครับ
นี่แล้วก็
วันหลังต้องมีไข่เค็มกับกุ้งนะครับ
พริกถ้ามีงาด้วยก็จะสวยมาก
ใช่วันนี้เรา รีบๆเนาะไม่มีงาเลย
ใช่
นี่ครับหน้าตาน่ากินไหมครับ นี่น่าทานมาก
นี่
<laughs> นี่ แล้วเราจะทำยังไงต่อครับ
เราก็จะเอาไปแช่ถ้าสมมติว่า มันก็จะ แบบมันก็จะเข้าเนื้อได้เร็วๆ
อ่าไปเลยครับไปเลยครับ ไปแช่ครับเดี๋ยวเราจะไปแช่ก่อนนะครับแช่ช่องฟรีซสักสามชั่วโมง
อ่า
โอเค เฮ้ย เฮ้ยถูกเปล่า เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยปิดไม่ได้ คืออะไรมันถูกฝาเปล่า
อ้าว
ในฝาอีกอันหนึ่งอ่ะ เหมือนจะไม่เหมือนเชฟ เหมือนเชฟจะเอาฝามาผิดครับทุกคน เฮ้ยแต่มันก็ไม่ผิดนะ เปล่าวะ เนี่ยมันเหลือแค่เนี้ยพิมพ์หนูมาจับกล้องดิ จับกล้องดิ อันนี้อันนี้เราเอาไว้กินกินกินเป็นอ่าซาซิมิ อ่ะผมจะไม่ต้องให้เห็นพี่นะ แค่นี้อ่าเอาผมลองใส่ดิ ลองปิดให้ดูดิ
ทุกคนคือตอนนี้ฝามันถูกหรือเปล่าก่อน
เฮ้ย มันไม่ได้อะ
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย ผมว่ามันไม่ใช่ปะ
เฮ้ย ทำไม
ได้ปะ
ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย เราปิดอย่างนี้แค่นี้ได้ไหม
เออ
ปิดแค่นี้มันจะคว่ำไหม
ไม่ความหรอกเฮ้ยแต่มันมีที่ป่าวะช่องฟิตอะ
มีมี เหมือนเหมือนจะได้นะแต่ไม่ได้อ่ะ เออ ไม่เป็นไรครับทุกคนเราปิดแค่นี้ไป ไปกันไปเลย นะครับ
เนี่ยหกโอ้ย
เข้าช่องฟรีกันครับ
มันจะหก
เราจะเอาไปแช่ก่อนนะครับ แซลมอนก็ยังเหลือนะเดี๋ยวอันนี้นี่หนูหนูถุงถุงปลาหมึกเอาขึ้นไปข้างบน อ่า
เดี๋ยวนะอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ หมูกระทะเหรอ
หมูหมูกระทะอันนั้นกุ้งโอเค
อ่านี่ไง
โอเค นี่ครับ เรียบร้อย เราแช่แล้วเดี๋ยวอีกสามชั่วโมงเรามาดูกันนะครับมาเดี๋ยวเราลองมาเทกันดู ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
จากเมื่อคืนที่เราดอง
จากเมื่อเราลองไว้เมื่อคืนนะครับ
ที่เรา ที่เราเก็บเอาไว้
มาครับลุยครับ โอ้โห ทุกคนดู
นี่
เราดองไว้กี่ชั่วโมงครับ
คืนหนึ่ง ดองไว้ประมาณคืนหนึ่งนะคะ
อ่ะลองชิมดูครับผม
ชิมปกตินะ
ชิมปกติก่อน ทุกคนดูดิ ดองไว้คืนหนึ่งอ่ะดองตั้งแต่สองทุ่มเอ้ยหกโมง
ประมาณนั้นหกโมง
ตอนนี้เวลาสิบโมงครับเอ้ยเก้าโมงตอนนี้เก้าโมงอ่ะชิมก่อนครับ
นี่
เป็นไงครับ โหสุดยอด
ว่า
สุดยอดครับ
อืม อืม
สุดยอดปะ อ่ะลองกินแบบ อ่าใส่
สาหร่าย
สาหร่ายดูครับ แบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย แล้วเพียงมาของข้าวนี่มาหน่อย
เจ๊ลูกสาวผู้จัดการบริษัทญี่ปุ่น
วางนี่ อ่า
นี่เดี๋ยว
นี่ครับนี่มันต้องอย่างนี้เลยมันจะได้เห็นชัดเจน
นะคะ
อ่ะรีวิวให้ดูเลยนี่ครับ
นี่ต้องกินกับสาหร่ายนะคะมันจะอร่อยมาก
อันนี้เป็นสาหร่ายอะไรครับ
สาหร่ายแบบห่อซูชิ
โอเค
แล้วก็มาแบบหั่น
โอเค ดูครับทุกคน
นี่สาหร่ายนะคะปลูกขึ้นมา
ให้ดูใกล้ๆด้วยนะโอ้
ไป
ไปครับ
หกเหรอ
รสชาติเป็นไง
<laughs>
สุด
โอ้ย
เดี๋ยวขอชิมด้วยเอาเอาซ่อมไหมพี่ด้วย ก็มีพริกมีกระเทียมนะครับ ที่เราใส่เข้าไปด้วย แซลมอนก็จะเปลี่ยนสีเลยนะ เปลี่ยนเป็นสีน้ำโชยุ
อืม อีกแล้ว
โชยุ
เฮมเฮม
ตีเลยพี่พิมพ์ตีเลย ดื้อ ถอยออกมา ทำไมอ่ะไหน ไหนไหนพี่ลองชิมดิ
นั่น มันมีอะไรอะเห็บ
นะครับอ่ะทำให้หน่อย
เอา เอาพี่เบสลอง
อ่ะเดี๋ยวลองคำหนึ่งครับ
นี่ต้องใส่พริกแล้วก็กระเทียมด้วยนะคะ
จัดมา ขอลองคำหนึ่งครับ ไอ้นั่นไหมไอ้ที่ไม่เห็นรถไหม
นี่โอ้ยหกแล้ว
นะครับ ห่อดีๆเฮ้ย
ปัง
รู้ครับทุกคน อือหือ
อะไรปะ
ไม่ทำได้
จริงๆมันต้อง
อร่อยอ่ะ
มันต้องใส่กับข้าวไง
อืม โอเคครับทุกคน
ข้าวก็มีจะทำทำไมไม่ใส่อ่ะ
เดี๋ยวกินอีก
มีข้าวเหรอ
เดี๋ยวเราจะเอาแบบ รอบนี้เอาแบบไหน เอาแบบ
ยังไง
อันนี้เราเอาของข้าวมาลองเลยนะแบบบ้านๆเลย
นี่
นี่เราจะทำแบบไหนครับ
เราจะทำแบบใส่ข้าว
ใส่ข้าวด้วย พี่อ้วนก็ดูนะนะพี่อ้วนแอบดูนะนะ นะครับใส่ข้าวด้วยโอเค
นี่ แล้วก็ใส่
แซลมอน อันนี้เราใช้แซลมอนไซส์ขนาดสามขีด สามร้อยกรัมนะครับ
นี่
แซลมอนสามร้อยกรัม อันนี้โชโชยุกี่ขวดนะ
ขวดหนึ่งไม่ถึงขวดด้วย
หนึ่งขวด ขวดเล็ก
ขวดเล็กไม่ใหญ่มาก
นะครับขอดูครับ
สองร้อยมิล นี่
ขวดเล็กสองร้อยมิลลิลิตรนะครับโอเคไปครับ อือหือ อร่อย ทำให้ด้วย สุดยอดครับทุกคน
อืม
อืม สุดยอดปะ อร่อยมันดีนะ
ทำขาย
มันมันหอมหอมนะ
เอาลูกน้องบอกว่าจังได๋คันคือว่าคือได้หยุดห่ลายมื้อแต่เดือนน้ำแข็งแหม
นี เอา
เอ
เว้ยเว้ย
เออ
กินได้ไหมกินได้ครับทุกคน นี่ครับ ไปครับ อือหือ อร่อยสุดเลย มัน
อืม
มันแล้วก็หอม
มันมาก
เผ็ดพริก อื้อหือเข้ามากเลยครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราดู เราจะไปเอากุ้งนะ
อืม
เราดองกุ้งขาวก็ดองหอย ดองปู ดองปลาหมึกไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราติดตามชมครับ
เขาดองอะไรบ้าง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ให้ด้วย
ให้อะไรอ่ะ
มีช่องอะ
ช่อง
เมย์
ช่องอะไรนะ
ผู้ชายอารมณ์ดีครับ
ผู้ชายอารมณ์ดี
อื้อหือทุกคนดู สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ